นะคะเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนนี้มีน้ำหนักถึง 120 กิโลกรัมค่ะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง เข่าเสื่อมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าด้วยน้ำหนักของเราที่มันเยอะอะค่ะ <laughs> แล้วก็เราไม่สามารถจะออกกำลังกายได้ เพราะว่ามันปวดเข่าอะค่ะ อีกทั้งนะคะ เราก็ใช้ชีวิตประจำวันที่แบบว่าค่อนข้างจะลำบากมากเลยอะค่ะ มันไม่สามารถจะใส่ส้นสูงได้วิ่งไม่ได้นะคะ แล้วก็ลุกนั่งอะไรก็ลำบากนะคะ อีกทั้งการขับถ่ายก็ลำบากไปด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยอาการของเอ๋เนี่ยมันเป็นถึงขั้นที่ว่าจะต้องไปฉีดยาระงับอาการปวดนะคะ เป็นประจำจนกระทั่งวิกฤตนะคะ ถึงขั้นที่จะต้องผ่าตัดเข่านะคะแต่โชคดีของเอ๋นะที่เอ๋เนี่ยยังไม่ได้ไปผ่าตัดนะคะ เพราะว่าเอ๋มารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก่อนนะคะ ที่ชื่อว่าผลิตภัณฑ์เดียค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะคือ เพื่อนเนี่ยมาแนะนำค่ะ ก็โดยที่ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนผสมหลักนะคะของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นส่วนประกอบหลักเลยก็คือกระดูกอ่อนปลาฉลามค่ะ แล้วก็แมกนีเซียมรวมทั้ง L-arginine นะคะ ตรงนี้ด้วยความที่ว่าเอ๋ตัดสินพอฟังข้อมูลของเพื่อนนะคะ เอ๋ก็เลยตัดสินใจที่ลองทานดูนะคะ ด้วยที่ว่ามีความมั่นใจด้วยตรงที่ ผลิตภัณฑ์เนี่ยผ่านมาตรฐานต่างๆมากมายนะคะ อีกทั้งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของคุณหมอเองนะคะ ในการที่คิดค้นมานะคะพอเอ๋ได้ตัดสินใจรับประทานนะคะ ผ่านไป1กล่องนะคะ ซึ่ง1กล่องเนี่ยบรรจุอยู่15ซองนะคะ อาการปวดเข่าของเอ๋ค่ะ มันดีขึ้นนะคะ เอ๋ก็ทานต่อเนื่องนะคะจนกระทั่งเอ๋สามารถกลับมาใส่ส้นสูงได้นะคะ แล้วก็ ออกไปวิ่งจ็อกกิ้งได้นะคะ แล้วก็เริ่มที่จะสามารถกลับมาออกกำลังกายได้ จนกระทั่งอาการมันหายไปจนกระทั่งเราสามารถใช้ชีวิตปกติโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยอะค่ะ ซึ่งเป็นความประทับใจมากๆสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะ หรือมีญาติพี่น้องนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวเพื่อนๆเองนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับ ข้อเข่ากระดูกพรุนนะคะ หรือแม้กระทั่งนิ้วล็อกนะคะพาร์กินสันนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถติดต่อสอบถามขอข้อมูลเอเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เอยินดีจะให้คำแนะนำ พูดคุยกันแบบสบายๆเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนื่องด้วยว่าเอ๋เป็นคนที่ประสบปัญหาจริงนะคะ แล้วก็ใช้จริงและเห็นผลลัพธ์จริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ๋ก็จะสามารถที่ให้ข้อมูลได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ